สอน AFK แต่ต้องใช้ตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้ เอ่อ ตัวผมก็อาจจะใช้ตัวเติมอ่ะ ก็ไปดูช่องอื่นเอาก็ได้นะ ถ้าไม่อยากตัวเติม อันนี้ให้เลือกโหมดที่ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวเติมเนี่ย คือใช้ เจ็ดสิบห้า Robux ส่วนแอปที่ต้องใช้ก็คือแอปนี้ ให้เลือกเป็นแอปนี้เลยแอปนี้ นี่นี่แอปนี้ แล้วหลังจากนั้นก็กดเข้าไป แล้วก็ให้เลือกเป้าหมายเดียว เนี่ยตรงนี้ ให้เลือกตรงนี้ แล้วก็กด ลงไป กด แล้วหลังจากนั้นก็ให้เข้าเกม โอเคมาถึงแล้วให้เอาอันนี้มาไว้แถวๆตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะบังจอ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เลื่อนลงมา แล้วก็กดตัวนี้ แล้วเราก็ให้เลือกโหมดที่ไม่มีวันสิ้นสุด หรือไม่ก็เลือกโหมด hard ก็ได้ ผมจะเลือกเป็นโหมดที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่ต้องระวังเรื่องปรสิตเข้าด้วยนะ หลังจากนั้นก็ให้เอาปุ่มนี้ โอ้จออะไรอีกแล้วเนี่ย ให้เอาปุ่มตรงนี้มาไว้ตรงนี้ หลังจากนั้นก็กดเริ่ม แล้วมันก็จะเล่นให้เองอย่างนี้ ผมฟาร์มจนได้หลายตัวเลย โอเค คลิปมีเพียงเท่านี้ จบ